หนุ่มอกหักทั้งประเทศ นางเอกดังเปิดตัวแฟนหนุ่มดีกรีนักธุรกิจต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่อิสระแล้ว ยิ่งปังเป็นพลุแตกสำหรับนางเอกหน้าหวาน พิมพิมประภาตั้งประภาพร หลังโบกมือลาต้นสังกัดช่อง7ก็มีงานหลายช่องรุมจีบยื่นบทให้พิจารณาเพียบ และนอกจากด้านการแสดงแล้วงานร้องเพลงถ่ายแบบถ่ายโฆษณาเธอทำได้ดีไร้ที่ติ ถือว่าชื่อของเธอติดอยู่แถวหน้าของนางเอกอีกคนเลยก็ว่าได้ และแน่นอนว่าเห็นสวยเก่งแบบนี้ หลายคนก็สงสัยไม่น้อยว่าโสดหรือเปล่า เพราะช่องทางโซเชียลไม่เห็นออกสื่อหนุ่มๆคนไหนเลย ล่าสุดก็ทำเอาหนุ่มๆหลายคนอกหักซะแล้ว เมื่อสาวพิมออกมายอมรับว่าตอนนี้หัวใจไม่ว่างจ้า มีหนุ่มมาจับจองแล้วนะรู้ยัง โดยเธอเผยผ่านในเอนเตอร์เทนว่าได้คบหากับหนุ่มนักธุรกิจมาพักใหญ่แล้ว แต่ที่ไม่ได้เปิดตัวออกสื่อเพราะฝ่ายชายเป็นคนนอกวงการ และไม่อยากให้เขาเป็นข่าว แต่ก็มีไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดใช้ชีวิตเปิดเผยกันปกติ